คนแล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ไร่แผ่นดินทองนั่นเองค่ะ เป็นไร่สตรอเบอรี่เขาก็จะมีตะกร้าแบบนี้ให้เรานะคะ แล้วก็มีกรรไกรให้เราไปตัดสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าบูทก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยพื้นพื้นที่มันอาจจะชื้นๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาปลูกสตรอเบอรี่นั่นเอง แล้วก็มีสวนดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยให้เราไปถ่ายรูปนะคะ มีแบบมุมถ่ายรูปเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกัน แล้วก็ไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะทุกคน ไปกันค่ะ ไปค่ะทุกคนเราไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกัน แล้วก็ไปตัดสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ดอกไม้ก็สวย สตรอเบอรี่ก็เยอะ น่ารักจังเลยเนาะ เป็นบรรยากาศที่แบบละมุนละไมน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปหาตรงที่ที่มีสตรอเบอรี่เยอะๆดีกว่านะคะ อุ๊ยดอกไม้นี่ก็สวยนะคะ ดอกไม้ตัดไม่ได้ ตอนนี้ปังกำลังมองหาสตรอเบอรี่ นี่นั่นไง อุ้ยมันแฉะมากเลยอะ เมื่อกี้เห็น <laughs> มองเห็น มองเห็นเหมือนสตรอเบอรี่เลยอะแต่อยู่ไหนแล้ววะ เหมือนเล่นเกมอะไรชนิดนึงอะแบบประมาณว่า หาสตรอเบอรี่ เล่นเกมหาสตรอเบอรี่กันนะคะ อ๋อนี่ไงทุกคนเจอแล้วลูกนึง แต่ว่ามันลูกเล็กมากเลย ได้แล้วค่ะหนึ่งลูก อันนี้เขาคิดขีดละหกสิบบาทนะคะ เรามาเล่นเกมหาสตรอเบอรี่กันเถอะ ไว้เจออีกแล้ว ทุกคนมาดูสิ นี่เวลาตัดเราก็ตัดแบบนี้นะคะ เห็นไหม ชึบ นี่ได้มาแล้วอีกหนึ่งลูก ได้แล้วสองลูกค่ะ ตรงไหนอีก ช่วยฟังดูหน่อยเร็วว่าตรงไหนมีสตรอเบอรี่อีกบ้าง อุ้ยตรงนู้นเต็มเลย นี่ไง อุ้ยแต่ว่าอันนี้มันยัง สีไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แต่ว่าลูกใหญ่ จะตัดแล้วนะ แถวไหนเยอะสุด อุ้ยนู่นนู่นนู่น ลูกแดงสวยมากเลย ดูเราจะสนุกกับการตัดสตรอเบอรี่มาก เป็นหวัดนิดนึง นี่ไง ลูกสีแดง แต่ว่ามันยังเล็กอยู่เลยอะ ลูกเล็ก นี่ ช่วยปังดูหน่อย อุ้ยนี่ไง ตาดีมากเลย อุ้ยไม่ได้มันเน่าแล้ว มันแดงอยู่แต่ว่ามันเน่าแล้วนะคะ ซื้อเอาง่ายกว่าไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อบรรยากาศ อุ้ย ลูกนั้นน่ะ เห็นไหมทุกคนเห็นลูกนั้นปะ อยู่ไหนจ๊ะเอ๋อยู่นี่ ทุกคนบางจะตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ขอนั่งก่อนแป๊บนึง นี่คือการตัดสตรอเบอรี่ครั้งแรกของปังเลยนะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลย ง่ายได้แล้ว โอเค <sighs> ร้อนแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็ลูกใหญ่นะเนี่ย แต่ว่ายัง เหมือนยังแดงไม่เต็มที่อ่ะ เจออีกแล้ว อุ้ยไม่ได้หนอนเจาะแล้ว อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ วาวน้ำ เป็นไงบ้างคะ ทุกคนสวนสตรอเบอรี่ ช่วยกันดูนะคะ เฮ้ยนั่นไง นั่นไง โอ้ยมันโดนแมลงกินไปแล้วอ่ะ แสดงว่าที่นี่เขาปลอดยาฆ่าแมลงเนาะ มีหลายลูกเลยที่ มันโดนแมลงกินไปอ่ะ นี่ดอกสตรอเบอรี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน พอมันเป็นดอกเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นผลนั่นเอง แฉะจังวะ ขอพักก่อนนะคะทุกคนแดดค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ร้อนมากเลยนะคะ หลังจากที่เราเดินตากแดดนะคะเก็บสตรอเบอรี่มาพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินแบบลุยตะลุยกันเลยนะคะว่าสตรอเบอรี่ตรงไหนเยอะที่สุดแล้วก็เดี๋ยวจะไปหามุมถ่ายรูปแล้วก็วิวดอกไม้สวยๆด้วยนะคะเดี๋ยวทุกคนไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะไปกันค่ะ
ハロー窓を開けて小さくつぶやいた。 How are you? 誰もいない部屋で一人。 Morning 朝が来たよ。土砂降りの朝が Tick tock 私のネジを誰か巻いて。昔のアニメにそんなのいたっけな。 How are you? 羨ましいな、みんなに愛されて。 Sleepy バカなこと言ってないで支度をしなくちゃ。 Crying 涙の跡を隠すためもう口癖になったまいか。昨日の言葉がふと頭をよぎる。
もう君には全然期待してないから。そりゃまあ私だって自分に期待などしてないけれど。
ค่ะหลังจากที่ปังเดินเก็บสตรอเบอรี่มาสักพักหนึ่งนะคะ แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงแล้วเราก็จะมานั่งพักเหนื่อยกันตรงนี้ค่ะ ปังก็สั่งเป็นสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ เป็นสตรอเบอรี่สดๆจากไร่เลยแบบนี้นั่นเองนะคะ เขาไม่เสียค่าเข้านะคะ เพียงแค่ทุกคนเดินเข้ามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เขาก็จะคิดอยู่ที่ขีดละหกสิบบาทนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มขายด้วย แล้วก็จะมีเป็นพวกสวนดอกไม้ไร่ดอกไม้ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่ถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็ขอแนะนำเลยกับที่นี่นะคะไร่แผ่นดินทองนั่นเองยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะน่ารักได้กลิ่นอายของดอกไม้ แล้วก็สตรอเบอรี่น่ารักน่ารักสวยๆนั่นเองค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ที่ปังเก็บมาก็จะ หน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวปังจะกลับกรุงเทพแล้ว แล้วก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำอะไรกันต่อ หรือว่าไปไหนนะคะ ปังพาไปหรือว่าปังพาทำนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
してなんとなく言ってみただけだよ。わかってるから怒らないでよ。幸せだろうと幸せだろうと。